สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้วันเสาร์นี้มี 2 EP เช่นเคย และที่ท่านรับฟังอยู่เป็น EP 1 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษล้วนๆ ส่วนใน EP 2 อย่าลืมไปติดตามรับฟังกันด้วยนะครับ ใน EP 1 นี้ 3 คู่ครับ เอเวอร์ตัน อาร์เซนอล หัวค่ำเลยนะ หัวค่ำเลย เบรนท์ฟอร์ดกับเซาท์แฮมป์ตัน 4 ทุ่ม แมนยูคริสตัลพาเลซ 4 ทุ่ม ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ และรบกวนทุกท่านที่มารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เกมคู่แรกครับ เช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคปเอเวอร์ตันกับอาร์เซนอล ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแข่งขันกันหัวค่ำนะ ทุ่มครึ่งอย่างที่บอก อาร์เซนอลบุกไปต่อราคาที่ลูกควบ-10 ก่อนอื่นบอกเลยนะ อาร์เซนอลวันนี้บุกไปต่อเอเวอร์ตันโคตรแพง โคตรแพงเลย เพราะถ้าเราย้อนในอดีตนะ อาร์เซนอลเวลาไปเยือนเอเวอร์ตันนี่มีปัญหาตลอด ส่วนใหญ่แล้วเต็มที่ก็จะออกลูกเสมอ มักจะไม่บุกไปชนะเอเวอร์ตันได้ เสมอบ่อย เป็นอะไรที่แบบว่างานหนักของอาร์เซนอลเป็นประจำ หลายครั้งหลายคราวนี้ถึงขั้น สะดุด เป็นเรียกว่าเป็นเกมสะดุด ไม่ในลุ้นพื้นที่ยุโรป ไม่ในลุ้นแชมป์ก็เอเวอร์ตันนี่แหละ เพียงแต่ฤดูกาลนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปมาก ปัจจุบันอาร์เซนอลคือทีมจ่าฝูง ที่กำลังลุ้นแชมป์ลีกอย่างเมามัน และดูเหมือนว่าเขาจะสนุกอยู่ทีมเดียว เพราะว่ามีระยะห่าง จากแมนซิตี้ทีมตามถึง 5 คะแนนอยู่ตอนนี้ แข่งขันน้อยกว่าด้วยนะ ส่วนเอเวอร์ตัน ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่พวกเขาเคยเป็น คือทีมระดับครึ่งตารางบนน่ะ มีความแสบ มีความ ไม่ธรรมดา แต่ตอนนี้เอเวอร์ตันคือทีมโซนท้ายตาราง ที่กำลังลุ้นหนีการตกชั้น ชนิดที่ มีสิทธิ์ที่จะเห็นเอเวอร์ตันอยู่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลหน้า อย่างนั้นเลยนะ ต้องใช้คำว่าอย่างนั้นเลย คนละซีกของตาราง คนละแรงจูงใจเลย ทีมหนึ่งต้องการอยู่รอด อีกทีมหนึ่งกำลังลุ้นแชมป์ลีก ผลงานของเอเวอร์ตันเป็นที่ประจักษ์ครับว่าพวกเขาสมควรแล้วที่จะอยู่โซนท้ายตาราง เพราะ 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการพวกเขาไม่ชนะเลย และทำได้เพียงเสมอเกมเดียว แพ้ 4 เกม แพ้ 4 เกม และเกมเดียวที่เสมอบางคนอาจจะให้คุณค่ามาก โอ้เอเวอร์ตันบุกยันเสมอแมนซิตี้ แต่ถ้าใครได้นั่งชมเกมค่ำคืนวันนั้นต้องบอกเลยว่านี่มันคือ เกมที่เรียกว่าฟุตบอลจริงๆ คืออะไรครับ บุกเยอะ มีโอกาสยิงเยอะ แต่มันไม่ได้เพิ่มอ่ะมันไม่ได้อ่ะ ถึงวันที่มันจะไม่ได้ก็คือมันจะไม่ได้แมนซิตี้ทำไงก็ไม่ได้ ในขณะที่เอเวอร์ตัน สวนตูมเดียว ได้ประตูตีเสมอและก็จบด้วยสกอร์นี้ นี่แหละครับลูกกลมๆมีลมอยู่ตรงกลาง เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลยทุกอย่างอยู่ที่การคาดการณ์และเอาเหตุผลมาช่วยให้มันดู soft ลงในการเลือกข้างตามเชียร์ ในแง่การลงทุนแน่นอนครับยับครับเอเวอร์ตันนี่ยับในขาดทุนยับนะครับ นะ เรียกว่าง่ายว่ากำไรเกมนั้นเกมเดียวนะหลุดมาได้ไงก็ไม่รู้ที่เหลือก็ขาดทุนหมด ส่วนอาร์เซนอล พวกเขายังคงยืนอยู่ในตำแหน่งจ่าฝูงอย่างที่บอกครับผลงาน5เกมหลังสุดลงทุนในการชนะ3ชนะ3เสมอ1แพ้1เกมที่สะดุดไม่ชนะ ก็คือเกมที่อาร์เซนอลเจอกับนิวคาสเซิลซึ่งก็เป็นทีมอันดับที่3ของตารางตอนนี้เป็นงานหยาบเป็นงานใหญ่ และก็อีกเกมหนึ่งเป็นเกมในเอฟเอคัพ ที่อาร์เซนอลบุกไปแพ้แมนซิตี้ โดยที่วันนั้นอาร์เซนอล rotation ทีม ช่วงครึ่งแรกเนี่ยอาร์เซนอล rotation ทีมเยอะมากๆเยอะมากๆในขณะที่แมนซิตี้มาแบบชุดใหญ่ชุดเต็ม นะชุดใหญ่ชุดเต็ม ก็เรียกว่ามิเกลอาร์เตต้านี่แสดงอาการให้เห็นเลยว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเกมลีกการคว้าแชมป์ลีก นะกล้า rotation ทีมในเกมที่เจอกับแมนซิตี้ชุดใหญ่ คือแมนซิตี้เน้นเลยแต่คิดดูครับขนาดแมนซิตี้เน้นก็ยังทำได้แค่ชนะอาร์เซนอลชุดผสม เพียงแค่ 1-0 เท่านั้น เสียดายนะครับที่ช่วงครึ่งหลังเนี่ยมิเกลอาร์เตต้าอาจจะรู้สึกเสียดายมั้ง เอาผู้เล่นกำลังหลังลงมาแต่ว่ามันไม่ได้แล้วมันไม่ทันแล้วอะสุดท้ายก็แพ้ไป เพราะนั้นอย่างไรก็ตามครับผลงานตรงนี้ยังยกว่าอาร์เซนอลทำได้ดี และในแง่การลงทุนก็ยอดเยี่ยมกำไร3เกมเจ้า1ขาดทุน1บวกลบกบหนี้แล้ว มีกำไรครับ มีกำไร ซื้ออ่ะ ขี้หมูขี้หมาก็ไก่ย่าง5ดาวตอนนี้ลดราคาด้วยเหลือ139จัดไปสัก2ตัวก็ได้ เพราะนั้นในข้อมูลพื้นฐานตรงนี้แน่นอนครับไล่มาตั้งแต่อันดับและคะแนนในตาราง ชื่อชั้นทีมชื่อชั้นผู้เล่นผลงาน ฟอร์มการเล่น5เกมหลังในแง่การลงทุนทั้งหมดทั้งมวล อาร์เซนอลดูดีกว่าอาร์เซนอลดูดีกว่าเอเวอร์ตันหมดเลย มีแค่เรื่องเดียว ก็คือเรื่องนี้ครับสถิติการเจอกัน จะเห็นว่ายกมาแค่5เกมหลังสุดนะ ถ้ายาวกว่านั้นก็ยิ่งเห็นชัด จะเห็นว่าเกมที่อาร์เซนอลบุกมาเยือนเอเวอร์ตันนั้น หลุดแพ้เห็นเลยนะหลุดแพ้ 2-1 2-1 เห็นไหม ในขณะเดียวกันถ้าอาร์เซนอลเล่นในบ้านเนี่ย ก็ยังมีชนะเอเวอร์ตันได้หรือมีหลุดแพ้บ้างคือ มันไม่ใช่งานหมูว่าเวลาเจอเอเวอร์ตันอ่ะสำหรับอาร์เซนอลอ่ะ แต่อาร์เซนอลฤดูกาลนี้กับเอเวอร์ตันฤดูกาลนี้ มันเป็นอะไรที่ไม่เหมือนเดิมจริงๆเพราะนั้นข้อมูลพื้นฐานยังยกให้ไอ้ปืนใหญ่ ส่องพูลโดยแฮนดิแคปครับจากเวลา5เจ้าท็อปปรากฏว่าวันนี้5เจ้าท็อป2พูล ในราคาพูลเจ้ายังคงเชื่อใจอาร์เซนอล แม้จะมีสถิติที่แย่มากในการเยือนเอเวอร์ตันแต่เกมนี้เจ้า5รายขออภัยครับ4จาก5รายเชื่อใจอาร์เซนอลลดลง แต่เห็นไหมในโอกาสเสมอก็ยังมีถึงเจ้าถึง3รายปรับราคาลดลง ช่องเสมอยังแอบมี3รายนะ3จาก5ลดลงแสดงว่าโอกาสเสมอหรือว่าโอกาสที่เอเวอร์ตันจะฟื้นคืนชีพสถิติเก่าๆ เฮ้ยเจ้าก็ยังกังวลอยู่นะ ในขณะที่ช่องว่าเอเวอร์ตันชนะนั้นเจ้า4จาก5รายไม่เชื่อ เอเวอร์ตันจะทำได้ดีขนาดนั้นไม่เชื่อ แม้จะเพิ่งเปลี่ยนกุนซือใหม่ แต่เปลี่ยนกุนซือมันไม่ได้เปลี่ยนผู้เล่นนะผมเชื่อว่าตอนที่ แฟรงค์แลมพาร์ดทำอยู่นะมันก็เต็มที่แล้วแหละ เปลี่ยนกุนซือใหม่มาก็ไม่น่าจะดีขึ้นสักเท่าไหร่หรอก เพราะนั้นตัวพูยังยืนอยู่ที่อาร์เซนอล ส่วนแฮนดิแคปนี่เห็นชัดเลยพอแฮนดิแคปต้องเลือกว่าจะอยู่บอลต่อหรือจะอยู่บอลรองเนี่ย เจ้าทั้ง5รายกระโดดไปอยู่บอลต่อทีมเยือนหมดเลย ทั้งที่ต้องยิงขาดถึง2เมตรในลักษณะเกมเยือนนะ ก็ยังเชื่อใจอาร์เซนอล ในขณะที่บอลรองเอเวอร์ตันปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ยืนอยู่กับจ่าฝูงอาร์เซนอลครับ บวกกับข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ วางใส่ต่ออาร์เซนอลครับเป็นทีเด็ดตัวเน้น10ดาว ตัวแรกใน EP 1 นี้และเป็นตัวแรกในช่วงหัวค่ำวันเสาร์ด้วย จัดไปครับอาร์เซนอล มาคู่ที่2ครับเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคปครับเป็นเกมระหว่างเบรนท์ฟอร์ดกับเซาท์แฮมป์ตัน ในศึกพรีเมียร์ลีกนี่แหละแข่งขันกันตอน 4 ทุ่ม เบรนท์ฟอร์ดต่อที่ครึ่งลูกขาว เบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมกลางตารางที่ยังสามารถ ลุ้นขยับอันดับขึ้นไปเรื่อยๆได้ มองหาพื้นที่ยุโรปได้อย่างน้อยก็ยูโรป้าลีกหรืออย่างน้อยก็เลขตัวเดียว นะเลขตัวเดียวสำหรับทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเป็นอะไรที่เลิศหรูอลังการแล้วแหละเพราะพวกเขาไม่ใช่ทีมใหญ่ เป็นทีมระดับ กลางออกจากทางล่างด้วยซ้ำแต่ว่าฟอร์มการเล่น มาถึงตรงนี้ต้องยอมรับว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะ อันดับและคะแนนในตารางมันไม่โกหกใคร ส่วนเซาท์แฮมป์ตันแน่นอนครับโซนท้ายตารางลุ้นหนีการตกชั้นแบบเต็มตัว เป็นอีกทีมหนึ่งที่มีสิทธิ์ได้เห็น อยู่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลหน้า เบรนท์ฟอร์ดนะผลงาน 5 เกมหลังสุดจากทุกรายการ พวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะชนะได้ถึง 3 เกมแพ้แค่เกมเดียว ในแง่การลงทุนก็ยอดเยี่ยมครับกำไร 4 เกมกำไร 3 เกมครึ่งขาดทุนเกมเดียว หากลบกบหนี้แล้ว ก็ได้เลยพิซซ่า KFC สั่งไปจัดไปครับสำหรับเจ้าผึ้งร้าย นะไม่ใช่ผึ้งน้อยนะตัวนี้เจ้าผึ้งร้ายเพราะว่า ไม่ธรรมดาเลยเพราะการเล่นในบ้าน ถามลิเวอร์พูลดูได้ครับ ส่วนทางเซาท์แฮมป์ตัน ทีมโซนท้ายลุ้นหนีตกชั้นแบบเต็มตัว แต่ก็ดูเหมือนว่าพวกเขาเอง ก็ยังอุตส่าห์ที่จะมุ่งมั่นในเกมลีกขออภัยในเกมบอลถ้วย ไม่ว่าจะเป็นในศึกคาราบาวครับ ไม่ว่าจะในศึก FA ครับก็ยังเอาก็ยังเน้นอยู่ ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน เพราะว่า rotation ทีมน้อยมาก ก็อาจจะเพราะว่า พวกเขาอาจจะมั่นใจว่าเอ้ยเดี๋ยวสุดท้ายจะ อยู่รอดได้ ส่วนในเกมบอลถ้วยเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่หารายได้เข้าสู่สโมสร นะมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะก็ว่ากันไปแต่สรุปแล้วผลงาน5เกมหลังสุดก็คือ ชนะ2แพ้3ชนะ2เกมที่เกิดขึ้นคือการชนะเอเวอร์ตันทีมโซนท้ายเหมือนกัน ในตารางลีก และเกมนี้ก็คือเอฟเอคัพที่จะเอาชนะแบล็คพูลไป 2-1 ในแง่การลงทุนกำไรเกมครึ่งขาดทุนรวมแล้ว2เกมก็ห่างลงตรงนี้และอย่างบาดเจ็บ เพราะนั้นถ้าเทียบกันตรงนี้นะ นาทีนี้ตอนนี้เวลานี้เบรนท์ฟอร์ดดูดีกว่าทั้งอันดับและคะแนนในตาราง รวมไปถึงการลงเล่นในบ้านด้วย ผลงาน5เกมหลังสุดก็เช็คเช่นเดียวกัน และที่ดีที่สุดคือการลงทุนเบรนท์ฟอร์ดดูดีกว่าหมดเลยในภาพรวม สถิติการเจอกันก็ก้ำกึ่ง เบรนท์ฟอร์ดชนะ2ครั้งเซาท์แฮมป์ตันชนะ2ครั้งเสมอกันไป1ครั้ง เพราะนั้นภาพรวมจากข้อมูลพื้นฐานยกให้เจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดครับ ในส่วนของส่งพูดูแฮนดิแคปบรรดา5เจ้าท็อป ปรากฏว่าวันนี้ เจ้าทั้ง5รายยืนอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้านครบถ้วนเลยนะ ลดลงครบถ้วนนะครับ ช่องเสมอ ลดลง1เพิ่มขึ้น4ช่องทีมเยือนเซาท์แฮมป์ตันเพิ่มขึ้นทั้งหมด5รายเพราะนั้นตัวราคาพูนี้ชัดเจนนะ ยืนเลือกเจ้าบ้านเลย และเจ้าบ้านต่อครึ่งลูกวันนี้ในฝั่งของแฮนดิแคปเจ้า5รายก็ยืนอยู่ฝั่งบอลต่อครบถ้วน ส่วนบอลรองก็ปรับเพิ่มขึ้นครบถ้วนอันนี้ดูง่าย พูแฮนดิแคปไม่มีอะไรยืนอยู่ในทิศทางเดียวกันคือวางใส่ต่อเบรนท์ฟอร์ด นะตัวพูตัวแฮนดิแคปข้อมูลพื้นฐานรวมแล้วย้ำอีกครั้งเบรนท์ฟอร์ดนอนกอดตัง นะจัดไปเป็นทีเด็ดตัวเน้น10ดาวตัวที่2ใน EP 1 นี้นะ10ดาวตัวที่2แล้วนะ มาถึงตัวที่3ตัวสุดท้ายใน EP 1และย้ำอีกครั้ง อย่าลืมไปฟัง EP 2ด้วย เช็คข้อมูล2มูลโดยแฮนดิแคปครับแมนยูไนเต็ดกับคริสตัลพาเลซแข่งขันกันตอน 4 ทุ่ม แมนยูต่อลูกควบลง10ช่วงนี้นี่แมนยูเจอใครก็ต่อแพ้กันต่อเกินลูกตลอดเลย ตั้งแต่เริ่มทยอยคืนฟอร์มดี เล่น ดูดีขึ้นมีมิติมากขึ้น พัฒนาการดีขึ้นเนี่ยต่อแพ้ตลอด เมื่อก่อนนี่ช่วงเละๆเทะๆนี่โอ้โหต่อครึ่งคุ้มลูก ยังไม่รู้จะได้หรือเปล่าเลยนะ วันนี้ต่อลูกควบลง10นะ แมนยูไนเต็ดเป็นทีม อันดับที่4ของตารางอย่างที่ทราบกันลุ้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่ ตอนนี้ก็คือเหลือ2อันดับแล้วแหละในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคืออันดับ3ที่นิวคาสเซิลอยู่ กับแมนยูอยู่อันดับที่4นะ ก็ฟัดกัน2ทีมนี้แมนยูกับนิวคาสเซิล ขึ้นผัดกันขึ้นผัดกันลง จริงๆแล้วจริงๆไม่ได้ใช้คำว่าฟัดกันหรอกต้องใช้คำว่า พยายามอยู่ให้นานเพราะไอ้ทีมที่ตามมามีเพียบ นะมีเพียบสเปอร์ก็ยังอยู่ในเครือข่ายนะที่ลุ้นได้ หลังจากนั้นก็มีหลายทีมที่กำลังไต่ระดับ ส่วนคริสตัลพาเลซเป็นทีมกลางตารางครับ ปลอดภัยจากการตกชั้นค่อนข้างแน่ ส่วนจะไล่อันดับขึ้นมาได้แค่ไหนเนี่ย ก็ดูแล้วยากอยู่เหนื่อยอยู่ แต่พวกเขาก็ดูเหมือนจะคาดหวังจบด้วยอันดับเลขตัวเดียวอยู่นะสำหรับคริสตัลพาเลซ ผลงาน5เกมหลังสุดของแมนยูไนเต็ดครับปรากฏว่าชนะ3 เสมอ1แพ้1เกมเดียวที่แพ้ก็คือการแพ้ให้กับ อาร์เซนอล3-2เป็นเกมเดือดเกมสนุกเกมมัน นะเกมนั้นเนี่ยบิ๊กแมตช์เลยแหละ ส่วนอีกเกมหนึ่งน่าสนใจครับมันเป็นเกมที่บุกมาเยือนคริสตัลพาเลซ เหมือนกับว่าไปเย่าในบ้านคริสตัลพาเลซก่อนเสมอกันมา 1-1 วันนี้ ไม่ถึงเดือนกลับมาเจอกันอีกครั้งแต่เป็นเกมลีกเลยแต่ย้ายมาอยู่ในบ้านแมนยู แบบนี้จะออกหนังม้วนเดิมไหมจะเสมอกันอีกไหมหรือแมนยูทำได้หรือคริสตัลพาเลซพลิกชนะ ก็น่าสนใจครับ แต่ภาพรวมของแมนยูผลงานใน5เกมหลังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปานกลางออกมาทางดีนะปานกลางออกมาทางดีแล้วกัน ใช้คำว่าอะไรดีอ่ะ ดีแล้วกันแต่ไม่ได้ดีมากอ่ะนะก็ยังมีแบบ เกมกึ่งๆกลางๆเหมือนกันในรูปเกมแล้วก็คู่แข่งที่ ชนะตอนมา3เกมหลังนี่ก็ไม่ได้แข็งอ่ะเป็นฟอเรสต์2เกม เป็นเรดดิ้ง1เกมอ่ะมัน จะพูดว่าดีมันก็ไม่เต็มปากอ่ะนะ ในแง่การลงทุนกำไร2เกมขาดทุน3เกมทางล้มกับนี่แล้วยังบาดเจ็บอยู่นะ ส่วนคริสตัลพาเลซครับเป็นทีมกลางตารางลอยตัวเพราะนั้นทั้งทีมลอยตัว ไม่ชนะเลยใน5เกมหลังสุดไม่ใช่เรื่องแปลกครับเป็นเรื่องธรรมดาเลย นะพวกเขาเสมอ2แพ้3 แต่อย่างไรก็ตามที ถ้าสังเกตดูให้ดี เกมที่พวกเขาเสมอได้นั้น คือเกมในบ้านนะเสมอนิวเสมอแมนยูเสมอ2ทีมกลุ่มนำนะอันดับ3อันดับ4แล้วนั่นน่ะ แต่วันนี้ออกมาเยือนไม่รู้ว่าจะยังไงนะ เพราะว่าเกมเยือนเนี่ยคริสตัลพาเลซก็ไปแพ้กับเชลซี 1-0 เป็นเกมที่เชลซีเรียกความมั่นใจได้หลังที่ฟอร์มปอแป๊ปอแป๊ก็มาเจอคริสตัลพาเลซเก็บชัยชนะได้ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะมาเจอแมนยูจะออกอีรอบไหน แต่ โดยภาพรวมต้องใช้คำว่าผลงานไม่ดีนักปานกลางออกทางแย่ ในแง่การทุนกำไร2เกมขาดทุน3เกมก็ขาดทุนเหมือนกัน เพราะนั้นในข้อมูลพื้นฐานแมนยูดูดีกว่าในฐานะเจ้าบ้านชื่อชั้นทีม อันดับและคะแนนในตารางผลงาน5เกมหลังสุด ส่วนการลงทุนบอกเลยว่าขาดทุนเหมือนกัน สถิติการเจอกันล่ะสถิติการเจอกันก็ไม่ถึงกับข่มกันนะ เพราะว่า5เกมหลังแมนยูชนะได้แค่2เกมเอง คริสตัลพาเลซชนะ1เสมอ2เพียงแต่ว่า ไอ้เกมที่คริสตัลพาเลซชนะไอ้เกมที่คริสตัลพาเลซเสมอน่ะมันเป็นเกมที่คริสตัลพาเลซลงเล่นในบ้านหมดเลย ก็เลย ไม่รู้จะวัดยังไงเพราะว่าเกมนี้คริสตัลพาเลซออกไปเยือน เพราะนั้นเอาแหละในข้อมูลพื้นฐานตรงนี้ถ้ามองแบบเหย้าเยือนด้วย ก็คงต้องยอมรับว่าแมนยูก็ยังดูดีกว่าอยู่ดี เพราะนั้นในภาพรวมข้อมูลพื้นฐานยกให้แมนยูนะครับ ส่วนส่องพูลด้วยแฮนดิแคปบรรดา5เจ้าท็อป ปรากฏว่าในราคาพูลเนี่ยเจ้า5รายเชื่อใจแมนยูหมดเลยชนะแน่ๆ ช่องเสมอปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยช่องทีมเยือน ปรับขึ้น3ลดลง2นะโดยเอกฉันท์แล้วก็เลือกที่ช่องเจ้าบ้านนั่นแหละ แฮนดิแคปลูกควบวันนี้เจ้า พอต้องเลือกข้างบอลต่อบอลรองก็เลือกอยู่ที่เจ้าบ้านบอลต่อหมดเลยนะในราคาลูกควบเนี่ยเรื่องแมนยู ยิงขาดได้ในขณะที่บอลรองปรับเพิ่มขึ้นหมดเลย5รายเพราะนั้นพูลกับแฮนดิแคปก็ยืนอยู่กับแมนยูพร้อมกินแฮนดิแคป นะบวกกับข้อมูลพื้นฐาน ตามแมนยูครับวางไปต่อแมนยูไนเต็ด เป็นทีเด็ดตัวและสุด10ดาวตัวที่3ตัวสุดท้ายใน EP 1 นี้ นี่คือ3ตัวใน EP 1 นะครับ อย่าลืมไปฟัง EP 2 เจอกับบอลโอเคได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ